โอ้ยเขาคือว่าใช้น้ำหลายเติบอยู่มันผดเลย มันสิสุกแล้วบ่นี่เฮาก็บ่ฮู้เด้
โอ้ยน้ำน้อย
ยังบ่สุกแล้วใช่แล้วผู้เจ้าเพิ่นน่ะ
มันบ่บกแล้วบ่ดอง
นั่นเด้น่ะมาจองมึงดู สดรวยๆเลยได้
อืมถามเขาโลด
รวยๆเลยเบิ่งดู
สบายดีพี่น้อง
นั่นเด้
สบายดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านพี่น้องจ๋า
เรื่องตัวนี้บ่
คำลงแรงนะพี่น้องมางานเกิด เลนทรายพี่น้องเอ้ยน้องเหนืองานวันเกิด
น้อง
วันที่หนึ่งธันวาเนาะ
ที่หนึ่ง
สองปีเต็ม
สองปีพอดีเลย
เอ้ ย ถามว่าไหวบ่ ทราบผู้บ่เลี้ยงก็ไหวแล้วเนาะผู้เขา
ผู้เลี้ยงได้
ผู้ผู้เลี้ยงเด้อโอ้ย
คือนั่นใหญ่
เออ เฮาเห็นลูกหมู่น่ะตายสมัยใหญ่ไว้แท้เพราะว่า
เขาผู้เลี้ยงแห้งได้ค่ะ
เออ เออ
แต่เลยพ่อแห้งแล้วเขาก็
เอ้ยครับผู้เลี้ยงก็บ่แห้งแล้วแต่ตีกับไต เดี๋ยวน้องกำลังตุ่มโฮมพี่น้องเอ้ย
ติต้า
ปลาเผากับปลาตัวหาแผ่นแป้นนี่พี่น้องมาเนี่ยสองโตสามโต
ยุกตัวนึงยังอยู่แต่เด็ก
พี่น้อง
เทิงกับพี่
ปลาตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่
โลปลายนะฮะเนาะ
เออโลปลาย
ตัวนี้ได้เสร็จจะจังปีง
เออบ่บ่ใหญ่เท่าต้นน่ะ
เออ
อยู่เทิงก็มีบ่
ยังปีงอยู่เธอ
ปลา
ปลาหกโต
จักตัวก่อน
โหหกโต
เจ็ดโลปลาย
ปลาเท
หกตัวนะบ่
อืม
อืมผุนพี่น้องด้านนี้ก็ได้
เออ
ไม่ใหญ่จอยเฮ็ดได้ได้มา
รถไฟพระล้านจะมาขึ้นขึ้นใหม่ให้แม่ลงลูกให้แม่ลง
อันร้านน่ะเป็นคนคนขับอ้าว กล้าขี่น้ำข้าวเซยเนาะ
เป็นยังมาเคยขี่
เออบ่แล้วผู้ร้านกันน้อยหนึ่ง
ตาอันได้ทางขัดแป้งใหม่
ทางกับแป้งใหม่เพิ่น
ตีนคุ้งดินอยู่ ยินบ่ตีนคุ้งดินเป็นยังเด้
เออ
ผู้ใหญ่เนี่ยก็ทันมาส่งผู้ใหญ่
เออ
อีแม่อันเพิ่นว่าอีแม่เจ้าขี่นะเฮาเด้อเจ้าขี่แล้วมักตา
เขาเก็บขยะอยู่เด็กหน่อยนะ
ใช่ตามาที่ ลุงน้องไปได้เขาตามทอดไปเลยได้
เพิ่นแนมเห็นบ่ เออเออ เอาสอนมากับสาวเอื้อยพี่น้อง คือตัวขี่ผู้เดียวบ่เฮ้ย ขี่กับบักหาม อ่ะสาม บักแม่มันขี่ผู้เดียวอืม โอ้อีแม่กับผัวนั่น แหกกะมาก่อน หัวแดงเพอเวอเพอเวอ หัวแดงเพอเวอเพอเวอมาอีแม่นะ
เจ้าจะขี่น้ำแค่มือส่งรถแค่ลูกนี่เนาะมาตะเวียนสิ
งานวันเกิดครบรอบสองปีเต็มพี่น้อง
แล้วบ่เขาเพิ่นเอาไปใส่เค้กบ่น่ะ
มา
สบายดีมัน
เนี่ยคือเหือเต็มอยู่
มามามา
ปิปิปิ้งปลาอีสบออยู่เทิงน่ะ
เออท่านกับปีอยู่ปีแป๊บนึง
อ่า ตัวใหญ่ลีลอปลากันเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยงามมาลิ รีวิวเพื่อนร้านไส้ก่อน มันมันออกอยู่ดาวนะไม่นี่ดาว โอ้ย คันตัดเนี่ยสามสิกินได้นี่นะ พันห้องข้าวว่าคือว่าจนได้ขายเนาะดาว เออ ก็เป็นตะเงิดอยู่ โอ้พี่น้องเพิ่นต่อเฮือน เพิ่งได้มารีวิวเนาะเห็นแต่ในคลิปเพิ่น ด้านข้างด้านหน้าด้านหลัง ด้านด้านหลังสองห้องสามห้องด้านข้างห้องหนึ่ง เป็นโมเดิร์นทรงเฮือนทรงเดียวกับเฮือนเลยบ่แม่นต่อเทิบได
บางคนบอกเข้าใจค่ะ คอนแทคนะคืออะไร
เพิ่นยังบ่ได้ฮุบครัวลงมาพี่น้องยังอยู่เทิงเถียงคือเก่า เทิงเถียงแล้วสบายพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังก็สะดวกสบาย
เมื่อคืนนี้เขาถามอีแม่คุณแม่เป็นดุหรือเป็นลาบอีแม่ว่าเป็นดุ
อีแม่แค่เป็นผู้หญิงเขาเอ่ยว่าฮาดแม่ ค่ะ
อืม
อีแม่ลูกเด้าบ่
<laughs> ตายแหละ ว่าอีแม่ อีแม่ อันเจ้านอนกับพวกน่ะนอนในตูบนะมันบ่เพิงบ่บ่ล้างตูบนะ ธรรมดาบ่อื
แม่ก็ข้างอยากให้มันเพิ่มอยู่
ม <laughs> อี
มากบอกเพิ่งตูบตูบแน่นโคตร
โหดเนาะสุ โหอืม เฮ้ย มอดก็บ่กินค้างอันกระท่อมเลยให้มันหักรู้ลงหั่นนะ เออขลึบลงโลด
เฮ้ยประตูกูนะเขาสียาขามอดมาข้างในนี่
ตายเรียบร้อยบัดแหนนปานยัง
ทางรุ่นมาส่งใหม่ รุ่นมาส่งใหม่นี่
ของแม่อีมินเฮ้ย
เขาบอสี
ของแม่อีมินมีแต่มอด
เขาบอ
ของเจ้าคือค่ะ
ซื้อมาสีดซื้อยานั่นน่ะมาสีด
เออเขาบอได้สี
ของกูบ่
ไปให้ป้าเนี่ยอะ
บ่กินกินบ่ได้ บ่กินข่อยกินเอง
บ้าปากเอาเด้อ
แป๊บสิ
อัน
เอามาค้ำมานี่ลูกอะ
เฮ็ดกินได้มันดี
ไปยืนยังอย่าพูดเอา เอาเอาให้เอาให้ร้านไส้เนาะ
เอื้อย มาแล้วเธอหนึ่ง
อืมโอ้เป็นบ่าวเลย
เออร้านนี้มันหายมันลายโลดมันหนัก
เขาเฮียนห้องได้น่ะ
สวนในบ่อนป่า
บ่เขาเฮียนห้องใด
บ่ใส่ฝุ่น
หา
โอ้
อืม
เอากินบ่ได้
ขับไปหน้าโลดไหมเออ
โอ้ยกระบาบกินบ่ได้
แสดงมึงไม่ได้ไปเผาอีซี่มาสุมัน
อัน น้องก็เอาข้าวซาเอาเอาข้าวอันข้าวเจ้า
ไปคือเก่า อ้ายอุ้ยเกือบ อืม
รถรถต่ำ
<laughs> เกือบตามจอเยี่ย
กินหลายได้แม่คันเลือได้คันดี
เบิดขวดหนึ่งขวดที่สองอะไรเยี่ยโพดโพวันข้าวเค้กข้าวพันเป่า
อืม
ฮะน่าจะนะ ปะครบไร
เมื่อนั้นมันละลาย
เอาเบิดเลยเด้
แปด
เจ้าผัดเขตยังบัดยินยายเจ้าคือบ่ลง
เจ้าของหน้าน่ะบ่ฮู้เนาะ มันมีครบ
ปาดสะอ่อนเด้ เขามาเอากบสามสี่สิบโตเฮ้ยหน้าแล้วนะ โห
โอ้ยแม่บ่ได้พ่อโตผู้มือน่ะ
นี่นี่หน้าเรานี่
ไปซื้อซื้อแพ้เห็นบ่
คุณน่ะ
จะคนนักเฮ้ย
ซีแมนแบบว่าฮู้ได้กะคันมีฮู้อะซะดอกสุ ขุดได้นี่
ในหน้าป้านี่แหละ
แต่เสียดายเนาะ
เห็นน้ำกันอีกแล้วนี่
ยาอัน
เจ้าได้สั่ง
ไม่เท่า
เจ้าน่ะบ่ได้จะโตเจ้าของนั่น
ได้อยู่บอกคือว่า
บ่กี่โตอยู่ของหน้า
โอ้ไปเล่นน้ำเขาพอบักเหนือ
ได้นะให้ง่ายนี่บ่
เหนือไอ้เหนือ
ไปพูดในขนาดนั้น
เห็นเฮามาเฮาบ่ทันลงตลดนะสองพี่น้องก็ส่อง โอ้ยเจ้าของวันเกิดนี่โอ้ย มันบ่นั่งอยู่ซื่อๆนี่
สัญญาณดีนะนี่
ดาวถามดูนะใส่ลูกสาว
ใช้ลูกสาวนะใช้ลูกสาวคนใดลูกสาว
ได้ลูกสาว
สาวหลาคนใดที่
ซิดู
ที่ลูกสาวหลา
เจ๊ดำเลย
บ่ได้มา
ที่ลูกสาวหลาที่ดูคนหูจัก
เจดำลูกสาวมา
นั่นเด้น่ะอีแม่สิได้ซะ เออ
แบบตีสร้างหรือแพงมันลูกสาวหลา
ลูกสาวโกกได้สายลูกสาวโกกมีอยู่บ่
สิสาวกกบ่ได้มา
ลูกสาวโกกมีบ่
เรียมหาแล้วบ่มี บ่มี
ได้หลานสาวมีบ่
เวลาสาวที่ดูหลานสาวคนไหน
น่ะเด้น่ะนะได้จังฮู้จักใส่อีแม่ <laughs> สิหัวจะดอก ไผสิได้มาหาเพิ่นจักเทื่อ เออ
สี่มั่วบ่เดี๋ยวนี้
ดูน่ะสิว่าได้สักคนน่ะ
แม่นอยู่บ่
ฮู้จักเบิด ฮู้จักตั้งแต่ได้ปีพุ่นน่ะ
ออกสองสอง
พี่น้องเอี้ยถือเลขไทยอีกแล้วพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ตั้งสิบ สิบพันกีบ สิบพันกีบนะเป็นเงินบาทสิบห้าบาทเนาะเนาะเงินบาทสิบห้าบาทเนาะสิบพัน
สองหาสอง
อีเอ้ยถือเลขหนึ่งหมื่นกีบพี่น้องเอ้ย แม่นเงินลาวน่ะถือว่าหลายแล้วสิบสิบ สิบพันหนึ่งหมื่นกีบ
ซื้อหาสองหาสองตัวเดียวอะไรหาสองกัน
เกือบเกือบถือสามโตอีกแล้วเย้ย
บ่ ซื้อหนึ่งสี่สองสองหาสอง
อืม สะเอือถือเลขนะพี่น้อง
บ่แต่หาสอง อ่านห้องไอวีนะซื้อเต็มน้ำ
แต่นั่งก็ซื้อเบิดหลายอยู่พี่น้อง สามสี่แสนแต่ว่าได้กำไรอยู่ว่าซั่น
แสนห้าพัน
โหได้กำไรอยู่ มึงซื้อเบิดห้าร้อยกว่าบาทแม่นบ่ เออห้าร้อยกว่าบาท แต่ว่าเหลืออยู่
เหลืออยู่ประมาณสองสามแสน
เออเหลืออยู่ประมาณ ประมาณสี่ร้อยกว่าเนาะ สี่ร้อยกว่า
ประมาณสี่ร้อย
เออเออเออนั่นแหละ
โอ้ยใครจะถือแนวไปเสียเงิน
ดีใจนำสาวเอื้อยถือหวยอีกแล้วพี่น้องว่าเอื้อยยังอีกเป็นเดือนพวกมึงจะได้เดินทางนะ
รอเท่านั้น โอ้ยคือบอกหนึ่งสี่สองไงวะ
ก็แซ่บอยู่หางห้าออกห้าหมักรสหวานกว่านี้ แซ่บอยู่ห้าหักหมักรสหวานกว่านี้ นี่พี่น้อง ซุมเพิ่นอ่า อืม ซุมเพิ่นเห็ดน้ำพันปลาพี่น้อง พันปลานิล สิตำมักหุงใส่กระปุ่นกับพี่น้อง นี่เด้ น้ำตาลนี่น่ะ
เออเติม
แต่ว่ามันพอดีแล้วผู้บ่มักหวานว่าพื้นว่าผู้มักหวาน
ก็เติม
เติมถ้วยหนึ่งอืม บ่ยากดอก ใช้กระปุ่นค่ะ สิตำมาหุงใส่กระปุ่นไป นี่เนาะ จังโล่ง มันห่อนได้อยู่นะหั่น บ่ห่อนปะโทบ่ล่ะ หึ อันแล้วยังวะ บ่ห่อนปะโทบ่
บ่ฮ้อน
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
อืมโหโห
มีแต่สีชมพูกับสีอันนี้แท้
แม่มา
เออ มันเกิดลูกใจแม่เนาะ
ใช่มานั่งนะแม่ลูก
เบิร์ดเดย์น้องเหนือ เขายังวะยังวะ
มานั่งแค่ไม่เนื้อนะลูกข่อยนอกเนื้อนะ
อืมอืม
สีชมพู
สบายดี
ใส่ปู บอหมอเปล่านั่น โอ้ยจะเป็นมืดเด็ก
เค้กเค้กเค้ก
ฮะ แล้วก็ เออกำลังจะได้ป่ะ ฮะ กำลังจะเอา งานมันเกิดมาท่านจะมายืมข้างนอกไปเด้อ Happy Birthday เด้อ
นะ บอกว่าเขาเรียกขาดอะไร
อืม
แม่สายเปิดใหม่ด้วยค่ะ
อัดด้วยเรา อัดสุกว่าพี่เออสุกมันแก่นั่น
ระบบเนี้ยของมึงวะ
ขายขาย ขายขาย
คือมาเลิกแค่
นั่นน่ะ
อ่า มันก็บ่ฮอดแล้วเนาะ
ไปไล่บ้านไล่เมืองกับห้ามาเฮ็ดบ่เดียวเลยนะ
ลูก
เย็นห่วยห่วย
ใครนะ
เอาใครละแม่บัดนี้
ของเอี่ยมขักเลยนะ
อืม
ใครป่องเดียวเบิดโลด
อืม
อัดอัดป่องเดียวอัดเลย
ก่อนลูกไว้
เออเขาฉลาดเห็นเนาะเขาบอกเป็น
อืมว่าดีครับพี่น้อง
นางมันอยาก
เขาเขาไปถามเลยสั
ย่าง
เอาเอิญเข้าเขามานะแม่
ย่างย่างปลาบริไปได้เผาปลาย่าง
เนี่ยมันทูบว่าเน้นไปนะลูกเนี่ย
ทางโน้นกำลังเผาถ่าย
เขาบอกเขา
แม่นไปเผาถ่ายกระดอง
ไปบอกเขาเผาปลาให้ตะดองในดองเขามา
ผ่านกล้องลูกนี่แหละไม่ได้
แม่จะไปใส่ก่อน
กระดองทำได้กำลังไปเผาปีปลาถ่าย
ลงเห็นตัวลูก
มีหูหัวใจด้วยเค้กกระดาษจะเป็นไก่พี่น้อง
มานั่ง
พี่น้องเนี่ยเสียเงินมาเลยแขน
เออไปนั่งทานเนี่ยเด้ลูกแม่ถ่ายคลิปอยู่
ผู้เสื้อมาผู้แม่จะพ้องเกิดดีใจก่อนโม่เนาะ
กูได้ดีใจนะ
น่าเด็กที่โสดนะ
เขาจะแบบว่าเกิดใครเนาะว่าเกิดบางน้อย
ใช่
ว่าเกิดบางน้อยจะดีใจกว่า
เออ
ยักแม่ชื่อได้ก็ชื่อไปด้วย
ต้องเปลี่ยน
พูด
ขาสั่นนำแน่แน่เลยฝุ่นฝุ่น
ดีใจกวน
ดีใจกว่าจะพ้องเกิดอีก
โอ้เอาใครอยากลงได้บัด
อ่าเขาบอกอัดตัวนี้
อัดโลดอัดโลดมันจังแหน่
มาอ่านก่อนเนี่ย
เลื่อนอะไรไหมยายจอน
เลื่อนได้อีแม่เราเห็นเป็น
เลื่อนขึ้นเนื้อ
ระบบอัตโนมัติ
เออนั่นแหละแห้ง
เป็นตีนจะข้ามเลยเป็นหยอมบ่
แตงโมดิ
เป่าแล้วจะเปิดบ่
แม่น
เป่าแล้วจะเปิด
มันเราจะบอกอัดนะ
น้ำดีใจป่ะฮะดีใจใช่ไหมไปดีใจไปดีใจสิเมื่อคืน
สี่มือคือพายดีใจสี่มือพายดีใจ เออ
น้องบ่วันนี้น้องบ่อ่ะเอาเอาเอา
ดี
เฮ้อโอ้ย
ได้
เออมือสิเป่าอู้อู้อู้โอ้ยเออเออมึงดูสู
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อ แต่สมาสลาดแท้
เออมันคือสลาด
เนาะเฮ้ยเปิดอีแม่ฮอดเด้
สองปี
เด็กหน่อยสองปีโหลด
โอ้ยจ้า หัวจ้าเปล่า
แล้วซ่านผ่ายผู้แคนนะดาว
สลาดเนาะ เป็น
เอาเขามาให้อีแม่ผูกก่อน อีแม่เขาผูกร้านก่อน
พี่น้องเค้กกับท่านกินเส้นเงินก่อนนะพี่น้อง
แน่มึงงามเลย
อืม
เออ สมาสลาดบอเด็กหน่อยอยู่
เป็นเนาะ
หาเบิ่ง
ดูอ่ะผูกแขนร้านก่อนบัดนี้
มาลาไม่ใหญ่สิปู
อ่า
นะ
อ่ะ
บอก
เออตบมือแปะแปะว่าร้องเพลงอีก แล้วก็โดดเป่าโลดโอ้ยบักมาหน่อยมึงเอ้ยตาสั่ง
ช้างจะมาหลุดเป่าเอง
เออ
เดมาลูกหลาน
น่าดูน่ะ ความสลาด
อะไร
กำเด้อ
อืม
ปุ่นฉันเลือกเอาเงินแต่จะเป็นจักว่าบี
อืม
เอาไปยังมาพี่แล้วแค่ไหนกับไห
ไอ้เออ
หายไปแล้วเนี่ยนะ
ปีนี้
เลย
เออ
อย่าหยอกกัน
จับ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 
อย่ามาไก่อย่ามาอย่ามาลูก
จับลูกจับต่อไม่ใหญ่นะ
เกิดของเจ้าเด้อหลาเด้ออยู่ดีมีแห้งพ่อแม่ผูกแล้วจะเหลือมคือไม้ไซคือแก้วพ่อแม่ผูกแล้วจะเป็นคุณผู้เจริญเจริญเด้อเด้อขอบ่เห็นเข็นบ่ผ่านจนมันบ่เบียดคงเกียดไหลดีเบิดให้ประเสริฐเลิศล้ำนี่แหละเป็นลูกกกแทนหนาลูกหลานแทนเฮือนบ่ให้มีแต่เบือนเขาเราคือเก่าคือหลังนี่ล่ะเด้อสา
สาธุอ่ะอีแม่ผูกกับผูกให้เฮานะอีแม่เฮาบ่ได้ผูกเอาผูกให้ร้านนี่เออ
ครับละ
อ่ะจับมาลูกจับเอา
เออของลูกสาวหลา
นี่ห้องลูกสาวหล่านี่
ลูกสาวหลาลูก
เอออ่ะอ่ะเออเอาเอาเอา
แล้วเหรอ
เออ
เอออยากได้
เออ อืมอืมอืมโอ้ย รู้จักความกระโดดนะสุ
เนาะ
เอามา
พืชเอาโลด
อันนี้เป็นเส้นนี้เส้นของลูกสาวหลาเด้อหลา หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขาเขาดีเขาดี
จับอ่ะจับ
ลูกขายชีวิตขายของลูกสาวหลาปู่พระเจ้าให้อยู่ดีมีแห้งลูกหลาเด้อ
ส่วนกูกับส่วนอีแม่บ่ต่างกัน
เหาะไปทางไกลไปถึง
เอากระโปรง
เด้อลูกสาวหลาจะผูกพระเจ้าให้จะหลงสมัยใส่คือแก่ผูกแล้วเป็นผู้หูผู้เฮือนบ่เรื่องคือว่าบ่ให้ยานกลัวนะเด้อบ่เด้อสา
สาธุเออโอ้ย
พี่น้อง
เข้ามา เออ อันนี้ห้องยาเด้อ น้องท่านว่า